เรามีความเชื่ออะไรบางอย่างอยู่ลึกๆเนี่ย แล้วเราก็ พยายามที่จะหาโอกาสคือมีคนบอกผมว่าอยากได้อะไรเนี่ยเราต้องพยายามคิดถึงสิ่งนั้นให้ได้มากที่สุดนะผมโตมาในช่วงที่กฎหมายด้านคนพิการไม่มีอะไรเลย นะเบี้ยคนพิการก็ไม่มีสวัสดิการอะไรไม่มีสักอย่างนะครับ จนกระทั่งมันผ่านมาแค่30 ปีนะครับมันเปลี่ยนไปแบบ หน้ามือเป็นหลังมือนะจะต้องทำจนกว่าจะทำได้คือตอนที่พูดตอนแรกก็อาจจะไม่มีคนฟังหรอกคนก็ฟังบ้างไม่ฟังบ้างเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้าง แต่พอมันพูดเรื่อยๆทำบ่อยๆ นะวันหนึ่งมันก็จะเปลี่ยนเอง
สวัสดีค่ะ ตอนนี้มดก็มาอยู่กับพี่สว่างนะคะ ซึ่งเป็นคนที่ได้รับรางวัลคนพิการตัวอย่างนะคะ ในงานวันคนพิการครั้งที่ 52 นี้ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะพี่สว่าง
สวัสดีครับ
ค่ะ ปัจจุบันพี่ทำงานอะไรอยู่คะ
ก็จริงๆมีหลายอย่างที่ทำอยู่นะครับแต่ว่าหลักๆเนี่ยก็คือจะทำเรื่องของขนส่งสาธารณะก็คือจะมาดูเรื่องของการเข้าถึง
ค่ะ
ขนส่งสาธารณะของคนพิการนะครับ
ของคนพิการโดยเฉพาะ
ใช่ก็จะทำอยู่ในกลุ่มที่เรียกว่า
ค่ะ
T4A นะครับ
T4A
อันที่ชื่อย่อชื่อเต็มคือภาคีเครือข่ายขนส่งมวลชนทุกคนต้องขึ้นได้ยาวนิดนึง
อืม ค่ะ
ครับนอกนั้นก็จะทำงานเช่นเป็นที่ปรึกษาบ้างเป็นกรรมการให้กับหลายๆที่อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ครับ
แล้วก่อนหน้านี้ค่ะ ก่อนที่พี่จะมา ได้รางวัลเนี่ย พี่ทำอะไรมาก่อนนะคะค่ะ
จริงๆพิการตั้งแต่เด็กๆแล้วครับ ตั้งแต่อายุ2 ขวบเนาะ
เกิดขึ้นจากอะไรคะ
น่าจะเป็นโปลิโอมากกว่า นะคือแต่ว่าญาติเขาบอกว่าไปฉีดยาถูกเส้น พอดีตอนนั้นเป็นไข้แล้วไปฉีดยาถูกเส้นแต่เข้าใจว่าในทางวิทยาศาสตร์อาจจะไม่ใช่ประเด็นนั้นน่าจะเป็นเชื้อโปลิโอ
อืม อ๋อโปลิโอมากกว่า
หลังจากที่พิการเนี่ยนะครับเหมือนกับพ่อแม่ก็แยกทางกัน นะ
อืม
แล้วก็ผมก็ได้อยู่กับตากับยายซึ่งเขาจะเป็นคนที่เลี้ยงดูเป็นหลักนะแล้วก็จะมีญาติ
อยู่กับตากับยาย ค่ะ
นะพี่ป้าน้าอาลุงป้าน้าอาเนี่ย หรือพี่ลูกน้องเนี่ยที่เติบโตมาด้วยกันเนี่ยก็ช่วยดูแลกัน ครับ
ค่ะ มีท้อใจหรืออะไรบ้างไหมกับการที่พี่เกิดมาแล้วมาเป็นแบบนี้
มันก็มีเป็นธรรมดาเนาะหนึ่งก็คือหนึ่งเราก็พิการเราเดินไม่ได้สองก็คือเราไม่มีพ่อแม่พ่อแม่ไม่ได้อยู่กับเรานะครับมันก็อาจจะทำให้รู้สึกว่า บางครั้งนะมันอาจจะรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจตามภาษาเด็กนะแต่ว่าถามว่า โดยภาพรวมแล้ว ตอนที่เราเป็นเด็กเนี่ยเราก็สนุกกับชีวิตเนาะก็ไปขี่ควายไปทุ่งนาอะไรเงี้ยตามสาก็เหมือนกับเด็กๆทั่วๆไป
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะก็เติบโตมาเหมือนเด็กๆทั่วๆไปสภาพจิตใจโอเคเพราะว่า
ใช่ ใช่ใช่ใช่
รอบข้างมีคุณตาคุณยายคุณป้าคุณน้า
ใช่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  ใช่ใช่ก็อบอุ่นเพราะว่ามันก็เป็นครอบครัวใหญ่มันก็เลยรู้สึกว่าเออก็อบอุ่นดี
คอยอยู่ด้วย แล้วการศึกษาของพี่อะคะ
ตอนเด็กๆเนี่ยตาจะเป็นคนขี่จักรยานไปส่ง นะ
อืม
เรียนมัธประถมเนาะตาเขาจะขี่จักรยานไปส่งเช้าตอนเย็นเขาจะมารับก็จะเป็นแบบนี้จนกระทั่ง
ค่ะ
จบป .6 นะ
ค่ะ
ส่วนอยู่ที่โรงเรียนก็มีเพื่อนๆช่วยบ้างแต่บางทีเราก็พยายามที่จะพึ่งพาตัวเองให้ได้มากที่สุดคือตอนนั้นเราไม่มีวีลแชร์นะก็ต้องคลานไป
ค่ะ
นะ
คลานไปโรงเรียน
อืม
คลานขึ้นอาคารเรียนอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
อยู่อะไรอย่างนั้นอย่างประมาณนั้นนะ แต่ถ้าไปไหนไกลๆก็อาจจะเพื่อนอาจจะให้ขี่หลังอะไรเงี้ย นะ
อืมก็มีสภาพสังคมแวดล้อมในที่โรงเรียนที่ดีมี
อ่าก็ดีอ่ะถือว่าดีนะเพื่อนๆช่วยเหลือดีแต่ว่ามันก็มาเกิดจุดเปลี่ยนตอนที่เราขึ้นชั้นมัธยมนะ
ค่ะ ค่ะ อืม
คือ ช่วงนั้นเนี่ย จริงๆผมสอบเข้าได้ที่หนึ่งนะที่หนึ่งของอำเภอเลย
สุดยอดค่ะ
นะ แล้วก็ผมก็ชอบวิชาพวกคณิตศาสตร์ที่ คณิตศาสตร์ภาษาอังกฤษอะไรพวกนี้ที่เป็นมาทางสายวิทย์เนี่ยชอบมากนะ
ค่ะ
แต่ว่าตอนนั้นตาก็เสีย นะสองก็คือเพื่อนที่เคยเรียนด้วยกันชั้นประถมเนี่ยเขาก็ย้ายไปอยู่ที่อื่นหมดเขาก็ย้ายไปเรียนที่อื่นเกือบหมดเลยก็เหลือ
ค่ะ
คือในห้องผมน่ะ ไม่รู้จักใครเลย นะเป็นเพื่อนมาใหม่หมดเลย
เหมือนเริ่มต้นใหม่กับชีวิตครั้งใหม่เลยเพราะว่าเพื่อนก็แยกย้ายกันไปคุณตาก็เสีย
มันเริ่มต้นใหม่อ่า ใช่ใช่ ตอนนั้นผมก็ได้รถโยกมาคันหนึ่งก็ใช้โยกไปโรงเรียนแต่เวลาไปถึงโรงเรียนก็ต้องจอดรถไว้แล้วก็ต้อง ตะกายขึ้นไป
คลานเหมือนเดิม
เหมือนเดิมนะจนกระทั่งมันมีวันหนึ่งที่แบบว่ามันทำให้เราตัดสินใจไม่อยากเรียนต่อก็คือวันนั้นฝนมันตก นะแล้วเราก็ ปั่นรถโยกแล้วก็โยกรถไปเนาะไอ้ทางขึ้นที่จะไปถนนใหญ่อะ
ยกรถ ค่ะ
มันลื่นมันเปียกมันเฉอะแฉะโอ้โหกว่าเราจะขึ้นได้แบบมันเหนื่อยมันแบบสุดๆเลยอะ
ค่ะ
กว่าจะขึ้นไปกว่าจะรอดไปถึงโรงเรียนก็แบบว่าสภาพมันมาลอกมาแลก แล้วเพื่อนก็มองครูก็มองแบบว่า ผมไม่ไหวแล้ว <laughs> นะก็เลยแบบไม่ได้ก็เลยทำให้เราตัดสินใจไม่ไปเรียนอีกก็ไม่ชอบสายตาแบบนั้น
ค่ะเห็นว่าได้ไปศึกษาต่อที่ มหาไทยด้วยนี่คะ
ใช่
พอจะเล่าให้ฟังหน่อยเนี่ยได้ไหมคะเป็นยังไงบ้าง
ก็หลังจากที่ออกจากมัธยมแล้วเนี่ยไม่ได้เรียนต่อแล้วเนี่ยนะครับก็อายุ16นี่แม่ก็มารับมาอยู่ที่ระยองเนาะ แล้วก็อยู่ที่ระยองเนี่ยก็ชอบปีนไปเล่นในโรงเรียน ซึ่งอยู่ข้างบ้านพอดีบ้านที่อยู่ระยองมันติดโรงเรียนพอดีก็ปีนกำแพงเข้าไป
ค่ะ อืม
วันหนึ่งก็เจอครูคนหนึ่งซึ่งอยู่ในโรงเรียนนั้นนะ
ค่ะ
เขาก็มาถามว่าเป็นใครมาจากไหนเขาก็ชวนมาอ่านหนังสือที่ห้องสมุด นะเพราะว่าครูเนี่ยตอนเย็นเขาก็อยู่ที่ห้องสมุดเขาไม่ได้ไปไหนแล้วผมก็มีรถโยกอ่ะผมก็โอเคก็โยกรถเข้าไป
อืม ค่ะ
พอเด็กเรียนเลิกเรียนแล้วก็ไปแล้วไปหาครูชื่อครูมยุรีเนาะ
มายุรี
แกก็ให้อ่านหนังสือบางทีก็ยืมหนังสือมาอ่านบ้าง
ค่ะ
ก็ผ่านไป6 ปีนะวันหนึ่งครูมยุรีเนี่ย ก็มีหนังสือจากมหาไถ่เนี่ยมาที่โรงเรียนเนี้ยแล้วครูมยุรีก็มาให้ดู
ค่ะ อืม
ก็ถามว่าที่ถ้ารู้จักคนพิการคนไหนในชุมชน นะก็แนะนำให้ไปเรียนที่นี่นะ
อืม
นั่นแหละก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่า ผมก็ได้ย้ายจากก็ได้ไปเรียนที่มหาไถ่
ค่ะ
จริงๆบ้านผมกับมหาไถ่อยู่ใกล้ๆกันเพราะว่าผมอยู่บ้านฉางมหาไถ่ก็อยู่พัทยาก็อยู่ติดกันเลย
ใกล้ๆกัน
อยู่ใกล้ๆกันแล้วก็ไปสอบก็เลยได้ไปเรียนที่นั่น
ค่ะ แล้วเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่ได้ไปศึกษาเล่าเรียนที่นั่นแล้วได้ไปเห็นคนพิการเรียนรู้คนพิการด้านใน
โอ้มัน เป็นอะไรที่น่าตกใจมากที่เราก็เห็นคนพิการเต็มไปหมดเลย <laughs> หลากหลายคือหลากหลายรูปแบบนะก็พิการทางร่างกายและการเคลื่อนไหวเหมือนกันนั่นแหละแต่ว่าหลากหลายรูปแบบเนาะ
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วที่ชอบมากๆก็คือเราได้ใช้ชีวิตอิสระนะ
ค่ะ
ไม่เคยไปข้างนอกก็ได้ไปนะไม่เคยไปเที่ยวชายหาดไม่เคยไปเที่ยวห้างไม่เคยโบกรถไม่เคยขึ้นรถไม่ได้ทำหมดที่มหาไถ่มันเหมือนกับเราก็ได้ฝึกชีวิตอิสระแล้วก็ผมก็โชคดีตรงที่ผมได้เรียนหลักสูตรธุรกิจภาษาอังกฤษ
อืม
ซึ่งก็ได้เรียนกับชาวต่างชาติเรียนเป็นภาษาอังกฤษเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็สนุกกับ teacher ที่แบบมาสอนแล้วเขาก็ให้มุมมองอีกแบบหนึ่งซึ่งเราโชคดีที่ได้แบบมุมมองดีๆจากเขาอะไรเงี้ย
อืมก็
นะ
เห็นว่าพี่ชอบภาษาอังกฤษด้วยเป็นทางที่ชอบเลยใช่ไหมคะ
ชอบมานานแล้ว ชอบคือ ภาษาอังกฤษชอบพวกสายวิทย์อะไรพวกนี้ชอบหมดนะฟิสิกส์เคมีชีวะอันนี้ชอบ
อืมชอบ เป็นเหมือนวิทย์คณิตแล้วก็ภาษา
นะ แต่เสียดาย ที่เราไม่ได้เรียนสายสามัญให้มันจบไม่งั้นก็เป็นอาจจะเป็นวิศวกรไปแล้วก็ได้ใครจะรู้
มันเป็นช่วง
มันเป็นช่วงจังหวะชีวิต
จังหวะของชีวิตเนาะเหมือนที่พี่ได้เข้ามาเรียนมหาลัยในก่อนหน้านี้ก็เรียนโรงเรียนกับคนปกติมา
ใช่ใช่ใช่ อ่า อ่าใช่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 
อืมค่ะ
แล้วก็มาอยู่มหาไถ่จริงๆตอนอยู่บ้านที่ระยองกับอยู่ที่มหาไถ่ก็จะเรียนกศนอะไรไปด้วย นะ
อืม
ก็พอจบมหาไถ่ก็ได้เข้ามาทำงานที่กรุงเทพ
แล้วพอพี่จบออกมาแล้วเนี่ยงานแรกเลยที่พี่ทำในชีวิตเนี่ยงานอะไรคะ
ตอนนั้นยังไม่จบพอดีเห็นประกาศรับสมัครงานอันหนึ่ง
อืม
ใกล้จะจบแล้วอีกเทอมหนึ่งจะจบนะก็เลยลองสมัครดูนะแล้วเขาก็เรียกเขาก็มาสัมภาษณ์ที่โรงเรียนเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
ปรากฏว่าก็ได้ นะตอนนั้น ชื่อศูนย์พัฒนาและฝึกอบรมคนพิการแห่งเอเชียและแปซิฟิกนะเป็น
อืม
องค์กรที่รัฐบาลไทยกับญี่ปุ่นช่วยกันตั้งขึ้นมาเพื่อจะทำงานด้านคนพิการ
ค่ะ ค่ะ
นะก็ไปสมัครแล้วก็ได้ไปทำงานที่นั่น
อืม
ก็รู้สึกว่าโชคดีเพราะว่าหนึ่งเราก็เป็นงานหนึ่งมันต้องใช้ภาษาอังกฤษอยู่แล้วนะงานนี้นะครับแล้วก็รู้สึกว่าเราได้ไปต่างประเทศได้เจอคนเยอะแยะมากมายที่มาจากหลายหลากหลายประเทศทั้งได้ไปเจอเขาทั้งเขามาหาเราแล้วก็ได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่าง
ค่ะ
ในหลายแนวคิดนะที่มันทำให้รู้สึกว่าเราก็โชคดีที่ได้แนวคิดแบบนี้มาใช้ในการทำงานในปัจจุบัน
เห็นว่าตัวพี่เองอะค่ะ พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเลยหาความรู้อยู่ตลอดเลย
ใช่ ใช่ ใช่อย่างตอนที่เรียนอยู่ที่มหาไทยเนี่ยนะ จริงๆเรียนธุรกิจภาษาอังกฤษก็คือเรียนใช้คอมพิวเตอร์ Word Excel แต่เรียนเป็นภาษาอังกฤษ แต่ก็มีความสนใจอยากเรียนเขียนเว็บอยากเรียนเขียนโปรแกรมอะไรก็ศึกษาเองนะครับคือไม่เคยหยุดที่จะเรียนรู้นะคือศึกษาเองเนี่ยเยอะหลายเรื่องนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ตลอดชีวิตที่ผ่านมาค่ะพี่เคยคิดไหมคะว่า เราเป็นอย่างเงี้ยแล้วเราจะทำงานได้ไหมมีบ้างไหมคะ
เด็กๆเนี่ยจะได้ยินญาติเขาจะพูดว่าก็เลี้ยงไปอย่างนั้นแหละก็ไม่ได้คาดหวังว่า เขาจะกลับมาเลี้ยงอะไรเรามาดูแลเราคืนหรอกอะไรอย่างนั้นนะ
อืม
ก็ไม่คาดหวังว่าเราจะได้ทำงานนะแต่โดยความรู้สึกลึกๆเนี่ยคือเรารู้ว่าเราหนึ่งเรา
ทำได้
ทำได้นะเพราะหนึ่งเราเรียนคือการเรียนเราดีนะการเรียนของพี่ดีนะเพราะเราก็สอบได้ที่หนึ่งมันก็พิสูจน์อะไรบางอย่างได้อยู่แล้วคือเรารู้ว่าเรามีความสามารถ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะเพียงแต่ว่ามันแค่รอโอกาส หาให้มันเจอ เท่านั้นเองนะฮะ
ค่ะ
แล้ว พอเราได้เจอครูอย่างสมัยตอนที่อยู่บ้านฉางเนี่ยที่ได้เจอครูได้เจออะไรรู้สึกมีผู้ใหญ่เขาเอ็นดูเราเขาพยายามที่จะพาเราไปไหนสักแห่งหนึ่งเรารู้ว่า
อืม ค่ะ
เราจะได้เจอโอกาส
ทีเนี้ยพอพี่จบมาจากมหาไทยมาทำมีงานทำอะไรอย่างเงี้ยได้ไปเรียนต่อยอดอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ก็ เรียนมสธตอนที่ทำงานก็เรียนไปทำงานไป
มสทค่ะ
นะครับแล้วก็จนจบป.ตรีนะครับแล้วก็จบป.ตรีไปหลายปีแล้วแหละแล้วก็จากนั้นจนกระทั่ง
อืม
ก็ได้ทุนเรียน จากญี่ปุ่นนะเขาให้ทุนเรียนนะครับเราก็เลือกเรียนที่จุฬาลงกรณ์
อืม มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์นะคะโอ
ใช่ เป็นค้ณะรัฐศาสตร์ ภาคภาษาอังกฤษ
ค่ะ ปัจจุบันจบแล้ว
ยังไม่จบครับ
ยังไม่จบเนาะใกล้แล้วอ๋อขอเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะคะพี่สว่าง
ใกล้ละ ใกล้ใกล้ละใกล้ละใกล้ละ ครับ ครับ
อ่าแล้วปัจจุบันเนี่ยพี่อยู่ที่ไหนคะพักอยู่ที่ไหน
ที่พักนี่อยู่ที่นนทบุรีนะครับ
อืม
อยู่ก็ไม่ไกลไม่ไกลจากแถวนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็งานที่ทำปัจจุบันนี้ก็จะทำเรื่องของการเข้าถึงขนส่งสาธารณะเพราะว่าเราจำได้เลยว่าตอนที่เราเข้ามากรุงเทพเนี่ยนะครับ การเดินทางมันลำบากมากนะรถไฟฟ้ามีเราก็เห็นมันก็ขึ้นไม่ได้นะต้องเวลาไปทำงานก็ต้องไปแท็กซี่ก็ต้องจ่ายค่ารถแพงกว่าชาวบ้านเขา
อืม
เราก็รู้สึกว่าขนส่งสาธารณะสำคัญก็เลยเป็นเรื่องที่อยากทำ
ค่ะ ค่ะแล้วงานอะไรอะคะที่พี่ทำแล้วแบบรู้สึกแบบภูมิใจที่สุดในการทำงานตั้งแต่เนี่ยพิการมาเลย
อ๋อขอเป็นสองเรื่องแล้วกันนะครับเรื่องที่หนึ่งก็คือ ได้ทำอัลบั้มเพลง คือผมจริงเป็นคนที่ชอบดนตรีนะเป็นคนที่ชอบแต่งเพลงนะ
อ๋อ
แล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ลาออกมาจากงานประจำแล้วก็ มาทำงานเครือข่ายศิลปะดนตรีคนพิการอยู่หลายปีนะครับแล้วก็ทำโปรเจกต์
ค่ะ
Human Station ขึ้นมาแล้วก็ชวนคนพิการชวนนักแต่งเพลงชวนใครต่อใครเยอะแยะมากมายมาช่วยกันทำเป็นอัลบั้มเพลงขึ้นมาชื่อ Human Station ไป
อืม ค่ะ ค่ะ
search ดูได้นะครับอันนี้ผมก็ช่วยเป็นโปรดิวเซอร์แล้วก็เป็นอะไรหลายๆอย่างนะในนั้นนะครับแล้วก็อีกอันนึงที่ภูมิใจก็คือว่าก็ได้มีส่วนช่วยที่ทำให้รถไฟฟ้า นะครับมีลิฟต์ทุกสถานีนะ
อืม
คือไม่ได้เป็นคนเดียวที่ทำแต่ว่าก็หลายๆคนก็ช่วยกันเราก็เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยกันพูดช่วยกันเรียกร้องนะครับก็ทำทุกวิถีทางเพื่อให้คนพิการสามารถเข้าถึงได้
ช่วยกัน อันนี้ก็คือสองเรื่องที่ภูมิใจที่สุด
ใช่ ใช่ครับ
ในปัจจุบัน ก็วันนี้ พี่รู้สึกยังไงบ้างที่แบบตัวเองมาเป็น บุคคลตัวอย่างในงานของวันคนพิการวันนี้ค่ะ
อ๋อ จริงๆก็ดีใจนะครับก็รู้สึกภูมิใจนะครับที่ก็มีคนเห็นความสำคัญของสิ่งที่เราทำเนาะ
ค่ะ
ก็ผมก็มองว่ามันก็เป็นกำลังใจให้เราทำงานต่อไปนะครับคือจะมีหรือไม่มีรางวัลเนี่ยเราก็ทำอยู่แล้วล่ะเพียงแต่ว่าพอมีรางวัลได้รับรางวัลขึ้นมารู้สึกว่ามันก็เป็นแรงผลักดันให้เราสู้ต่อทำงานต่อไป
ค่ะ ค่ะ พี่สว่างคิดว่า คนพิการในประเทศของเราเนี่ย ควรมีทัศนคติยังไงในชีวิตคะ
จริงๆแล้ว ถ้าดูจากตัวเองเนาะ คือ เรามีความเชื่ออะไรบางอย่างอยู่ลึกๆเนี่ย แล้วเราก็ พยายามที่จะหาโอกาส นะคือมีคนบอกผมว่าถ้าเรา อยากได้อะไรเนี่ยเราต้องพยายามคิดถึงสิ่งนั้นให้ได้มากที่สุดนะคือโอเคแหละมันมีอุปสรรคอุปัญหามีความท้อใจเพียงแต่ว่าเราจะต้องไม่หยุดคิดถึงสิ่งนั้นและเราจะต้องพยายามหาคนที่แบบว่าจะช่วยเรา
อืม
ไปถึงตรงนั้นนะครับคือในตอนที่เรายังเด็กเนี่ย เราต้องการความช่วยเหลือจากคนอื่น
ค่ะ
เนาะเพราะฉะนั้น รู้จักใคร มีผู้ใหญ่ที่ไหนที่แบบจะช่วยเราได้เนี่ยก็พยายามพูดคุยกับเขาแล้วบอกเขาว่าเราต้องการอะไรเราชอบอะไรเราอยากทำอะไรอันนี้ก็เป็นวิธีที่ผมใช้มาตลอด
ค่ะ อืม หวังไว้แค่ไหนคะกับการพัฒนางานของคนพิการในประเทศของเราอะค่ะ
จริงๆผมบอกว่ามันดีขึ้นนะครับเพราะว่าผมโตมาในช่วงที่กฎหมายด้านคนพิการไม่มีอะไรเลย นะเบี้ยคนพิการก็ไม่มีสวัสดิการอะไรไม่มีสักอย่างนะครับ
อืม
จนกระทั่งมันผ่านมาแค่30 ปีนะครับมันเปลี่ยนไปแบบ หน้ามือเป็นหลังมือนะตอนนี้ทุกแม้กระทั่งปั๊มน้ำมันก็มีนะมีที่ให้คนมีห้องน้ำให้คนพิการเข้านะ
ที่จอดรถคนพิการ
ที่จอดรถคนพิการนะห้างเฮิงสิ่งอำนวยความสะดวก
สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆอืม
รถไฟฟ้าก็ใช้ได้นะรถเมล์ก็มีให้ขึ้นนะ
ค่ะ
เรียนก็ฟรีนะแล้วก็โอ้โหสวัสดิการเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะปรับปรุงบ้านก็มีขอได้ขอกู้เงินมาประกอบอาชีพ
ค่ะ อื
คิดว่าคนพิการในยุคนี้ก็โชคดีนะ
ค่ะก็คือเจนหนูนี่ที่เกิดมานี่หนูมาก็พวกพี่ปูทางไว้ให้หมดแล้ว
มา พร้อมแล้วนะพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วก็คือถ้าใครเพิ่งมาพิการเลยนี่ไม่ต้องท้อเลยเพราะว่าพวกพี่เขาเคยลำบากมาก่อนก็ได้ปูทางไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
พร้อมแล้ว นะใช่ ผู้นำหลายๆท่านก็ช่วยกันผลักดันจนกระทั่งมันมีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น
ค่ะ แล้วกว่าจะแบบได้มาเป็นอย่างเงี้ยกว่าจะได้พวกใช้ คำแทนว่าพวกหนูละกัน ที่เพิ่งมาพิการเนี่ย ที่มันมีอุปสรรคอะไรไหมในการขอสิทธิ์อะไรพวกเนี้ยพี่เพื่อให้พวกเราใช้ชีวิตได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ
คือ มันเป็นเรื่องของทัศนคติของสังคมในสมัยนั้นที่มองว่าความพิการเอาคนพิการเป็นจำนวนน้อยนะ มันก็เป็นฐานเสียงให้เขาไม่ได้นะอันนี้มันอาจจะไปเกี่ยวกับการเมืองนิดนึงนะพอเราเป็นฐานเสียงให้เขาไม่ได้เนี่ยเขาก็
ค่ะ อืม ค่ะ
ไปนึกถึงคนอื่นเอาไปช่วยคนอื่นก่อน
อืม
นะ แต่พอมันมีกฎหมายมีอะไรพวกนี้นะคือมันสิ่งสำคัญมันก็คือที่ผมอันหนึ่งที่ผมเรียนรู้ก็คือว่าจะต้องทำจนกว่าจะทำได้นะ
อืม
คือตอนที่พูดตอนแรกก็อาจจะไม่มีคนฟังหรอกนะคนก็ฟังบ้างไม่ฟังบ้างเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้าง แต่พอมันพูดเรื่อยๆทำบ่อยๆ นะวันหนึ่งมันก็จะเปลี่ยนเองนะพอถึงเวลาผมยังตกใจว่าสังคมไทยนี่เปลี่ยนเร็วนะ
อืมใช่ค่ะ
คือเขาเปิดรับในเรื่องของประเด็นคนพิการการมีส่วนร่วมคนพิการได้ดีขึ้นถ้าจะพูดถึงนโยบายของรัฐเนาะ ก็ถามว่าเอื้อมากแค่ไหนผม หนึ่งประเทศไทยก็เป็นประเทศที่มีรายได้ปานกลางค่อนข้างสูงนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรื่องของสิทธิสวัสดิการเนี่ยถ้าจะให้มันเทียบกับทางตะวันตกที่เขามีรายได้มากกว่านี้อาจจะยังไม่ถึงขั้นนั้นแต่ว่าเราเริ่มมีทุกอย่าง
ค่ะ
อย่างที่หลายๆประเทศที่พัฒนาแล้วมีนะเช่นมีเรื่องของการศึกษาเรื่องของการทำงานเรื่องของ
ค่ะ
สิ่งอำนวยความสะดวกเพียงแต่ว่ามันอยู่ในขั้นเริ่มต้น นะมันอยู่ในขั้นเริ่มต้น มันก็ขึ้นอยู่กับว่าพวกเราซึ่งอยู่ในยุคนี้นะครับซึ่งเป็นคนพิการทั้งรุ่นที่มีอยู่แล้วและรุ่นที่เพิ่งเข้ามาใหม่เนี่ยจะช่วยกันผลักดันให้มันไปข้างหน้าต่อได้ยังไงนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
คือผมมองว่าตอนนี้ มันดีขึ้นแล้ว แต่มันทำให้ดีกว่านี้ได้ก็ขึ้นอยู่กับว่าพวกเราจะช่วยกันยังไงเนาะ
อืม
นะ
อยู่ที่
แต่ถ้าถามว่ามันมีสิ่งที่ไม่เพียงพอสิ่งที่มันจะต้องปรับปรุงไหมมันมีอยู่แล้วแหละเป็นธรรมดา
ค่ะ ก็จะถามพี่สว่างอีกทีนึงเรื่องของการเรียกร้องสิทธิ์อะค่ะ
ครับ
ถ้ามองในแง่ของรัฐบาลเขามีมุมมองยังไงกับ การเรียกร้องสิทธิ์ในครั้งนี้ เช่น ลิฟต์ ที่ขึ้น BTS หรือรถไฟฟ้า ทางราบตามที่ต่างๆ แล้วก็พวก เบี้ยต่างๆ สิทธิประโยชน์ในการกู้เงินต่างๆ อย่างเงี้ยค่ะ ในแง่ของมุมมองรัฐบาลนะคะเขามองยังไงคะ
โอเคผมยกตัวอย่างของการทำงานในเรื่องของการทำให้รถไฟฟ้าเข้าถึงได้แล้วกันเนาะ
ค่ะ
เมื่อ ปี 42 ที่เรามีรถไฟฟ้า BTS สายแรกเนี่ยนะครับ
อืม
มันมีลิฟต์อยู่ 5 สถานี
ค่ะ
จากทั้งหมด 23 สถานีนะครับ
ค่ะ
ช่วงแรกๆที่เราพยายามที่จะต่อสู้เพื่อให้มันมีรถมีลิฟต์ครบทุกสถานีเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันใช้เวลานานมาก นะตั้งแต่เข้าไปเจรจาเข้าไปพูดคุยนัดประชุมเมื่อไหร่ก็ไปนะประท้วงลงถนนก็ไปนะครับ
ค่ะ
แต่ก็เป็นอย่างนี้เป็น10 ปีอ่ะไม่เปลี่ยน เลยนะครับไม่เปลี่ยนเลยเขาก็ยังมองเราเป็นคนส่วนน้อย
ค่ะ
สิ่งอำนวยความสะดวกไม่จำเป็นทำแล้วจะมีคนพิการสักกี่คนมาใช้นะแค่จะออกจากบ้านมาก็ยังยากเลยแล้วจะนับภาษาอะไรจะมาใช้รถไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม ก็คือมุมมองเขาก็จะแบบมองว่าเรา
ในช่วงนั้น จากนั้นเราก็นำไปสู่การฟ้องศาลปกครองนะแล้วก็
ค่ะ
เริ่มโอเคพูดคุยเจรจากันไม่รู้เรื่องแล้วฟ้องศาลซะเลยนะ
ค่ะ
แต่ก็มันก็มีอะไรยึกยักยึกยัก เพราะว่าหนึ่งเช่น รถไฟฟ้าเนี่ยมันเซ็นสัญญาก่อนที่จะมีกฎหมายด้านคนพิการเพราะฉะนั้นเขาก็ไม่ผิดที่เขาไม่ได้ใส่สิ่งอำนวยความสะดวกเขาไม่ผิดนี่นะครับ
ค่ะ
ก็ยื้อกันไปยื้อกันมาจนกระทั่งผ่านมาไปอีก10 ปีนะครับ
ค่ะ
จนกระทั่งศาลก็ตัดสินให้เราเป็นฝ่ายชนะ นะจะเห็นว่าเนี่ย20 กว่าปีเนี่ยนะครับ มันใช้เวลานานมากกว่าที่จะ มีการแก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะแต่พอมันเปลี่ยนปุ๊บ คราวนี้แทบจะไม่ต้องพูดอะไรเลย มันอัตโนมัตินะ
ค่ะ
คือสร้างใหม่มีครบมีให้หลายตัวด้วยไม่ใช่มีแค่ตัวเดียวเหมือนเมื่อก่อนนะรู้สึกว่า
ค่ะ
พอเขาเก็ตแล้วพอสังคมมาเริ่มเข้าใจแล้วมันก็จะไปได้ไวนะฮะ มันยากแค่ช่วงแรกเท่านั้นแหละ นะครับ
แสดงว่ารัฐบาล ยุคนี้นี่ช่วยเอื้อให้กับคนพิการมากขึ้นใช่ไหมคะ
ผมต้องบอกว่ามันเป็นการทำงานที่ต่อเนื่องมาในอดีตของผู้นำหลายๆคนนะครับ
อ๋อ
คือในอดีตมันยากแน่นอนนะเพียงแต่ว่าปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
มันเขาทำมามากพอแล้วมันก็เริ่มง่ายขึ้นนะแต่ผมก็ไม่ได้หมายความว่าง่ายจนกระทั่งบอกว่าจะขออะไรก็ได้นะ
ค่ะ อืม
มันก็ยังต้องมีการต่อรองต้องมีการเจรจานะครับเพียงแต่ว่าพอกฎหมายมันรับรองสิทธิ์เอาไว้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เขาไม่สามารถปฏิเสธได้เพราะถ้าปฏิเสธมันคือการทำผิดกฎหมาย
ค่ะ นี่แหละค่ะพี่สว่างนะคะ เป็นบุคคล ตัวอย่างนะคะของงานวันคนพิการวันนี้นะคะ พี่สว่างพอจะมีอะไรฝากถึงคนพิการทางบ้านไหมคะ ให้เขาแบบว่ามีกำลังใจหรือว่าการดำเนินชีวิตที่ดีต่อไปอะค่ะ
มันมีงานวิจัยชิ้นหนึ่งเขาบอกว่า ตัวเราเนี่ย จะทำให้ชีวิตของให้ดีขึ้นเนี่ยมันคือ 90%
ค่ะ
นะแต่สิ่งที่มาจากภายนอกเช่นความช่วยเหลือจากรัฐหรือจากใครก็แล้วแต่มันคือ 10% นะครับเพราะฉะนั้นเรามี
ค่ะ
90% ของเราอยู่ในตัวของเราเองแล้วเนี่ยนะครับต้องพยายามใช้ให้มันอย่างเต็มที่นะครับ
ค่ะ
และยิ่งในทุกวันนี้นะครับที่เรามีการเข้าถึงอะไรเยอะแยะมากมายเนี่ยนะครับมีสิทธิสวัสดิการเพิ่มขึ้นเนี่ยผมคิดว่าชีวิตมันก็น่าจะมีช่องทางมีหนทางนะที่จะผลักดันตัวเองนะครับให้ออกมา อยู่ในสังคมได้ทัดเทียมกับคนอื่นมากขึ้นนะครับก็อยากจะขอเป็นกำลังใจนะครับให้ทุกคนเนี่ยนะครับใช้ศักยภาพของตัวเองให้เต็มที่นะครับอย่าคิดว่าคนเป็นคนพิการแล้วเราจะทำอะไรไม่ได้นะครับเรามีศักยภาพขอให้เรามีความฝันมีความเชื่อนะครับแล้วก็เรียนรู้ลงมือทำเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นได้นะครับ
ค่ะ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมก็เป็นคนพิการตัวอย่างในรายการของเราวันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณพี่สว่างมากเลยนะคะที่ให้หนูได้สัมภาษณ์วันนี้ค่ะ
ดีครับ
พวกเราคือกล้อง